สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารเนี่ยเขาจะโคจรย้ายราศีเข้าสู่ราศีกุมภ์ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เวลาตีหนึ่งสามสิบสี่นาทีเป็นการโคจรแบบเสิร์ชแบบรวดเร็ว ดาวอังคารนี้ เป็นดาวที่โคจรแล้วได้ตำแหน่ง อุจจาภิมุขนะคะส่งผลดี และการโคจรครั้งนี้ของเขาเนี่ยเจอกับดาวราหูเป็นดาวคู่ธาตุนะคะ แล้วไปเจอดาวพุธเป็นดาวคู่ศัตรู ในความเจริญเติบโตในความเขาเรียกว่าในความก้าวหน้าแรงกระตุ้นที่ดี ที่พุ่งทะยาน ก็จะเจอปัญหาเจอความท้าทายด้วยนะคะเพราะอังคารโดยรวมเนี่ยเป็นดาวแห่งความเข้มแข็งเป็นดาวแห่งความอดทนเป็นดาวแห่งการ เขาเรียกว่ากระตือรือร้น เป็นดาวแห่งโทสะแรงด้วยนะคะเป็นดาวแห่งความรุนแรงได้ด้วยนะคะแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวธาตุลมเนี่ยมันจะ รวดเร็วรุนแรงได้ และเจอดาวคู่ศัตรูก็จะมีข้อขัดแย้งบ้าง คลิปผ่านๆมาเนี่ยเราวิเคราะห์ คลิปที่หนึ่ง คลิปวิเคราะห์ของคนลัคนาราศีเมษจนถึงกรกฎ คลิปที่สอง ราศีสิงห์จนถึงราศีพิจิก คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะคะที่วิเคราะห์ดาวอังคารดาวของคนลัคนาราศีธนูราศีมังกรราศีกุมภ์และก็ราศีมีน เริ่มต้นที่คนลัคนาราศีธนูก่อน คนลัคนาราศีธนูดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ และก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะคะปุตตะวินาศโคจรนะคะเข้าสู่เรือนสหัชชะ อ่านะคะปุตตะวินาศโคจรเข้าสู่เรือนสหัชชะเป็นช่วงที่คุณอาจจะเจอสังคมใหม่ๆเข้าสังคมมาก อ่าแล้วก็จะเป็นช่วงที่คุณมีการเจรจาอะไรเนี่ยนะคะบางทีเกิดความสำเร็จได้รวดเร็วได้เหมือนกันนะคะแต่บางทีก็จะมีข้อขัดแย้งจุกจิกก่อนแล้วเกิดความสำเร็จนะคะมีโอกาสที่จะเดินทางใกล้มีโอกาสที่จะพบปะสังคมผู้คนใหม่ๆอ่า และก็มีโอกาสที่สังคมใหม่ๆหรือเพื่อนคุณก็ได้อ่า หนุนหรือ support ให้คุณเกิดลาภผลที่ดีให้โอกาสคุณอะไรบางอย่างในบางเรื่องบางราวก็ได้ ถือว่าโอเคสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะต่อไปนะคะคนลัคนาราศีมังกร คนมังกรเนี่ยดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ และเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ อ่าพันธุลาภะ เข้าสู่กระดุมพระอู้เด่นเลยนะคะการเงินนี่ไหลลื่นและเริ่มเข้ามา เพราะว่าเจอดาวพุธธาตุลมมีรายได้อาจจะมีหลายทางได้ด้วยนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเป็นเกษตรด้วยนะคะ การเงินเด่นเลยอ่าแต่ก็จะมีการใช้จ่ายเงินที่เกี่ยวพันกับ ครอบครัว ได้นะคะ หรือบริวารเราก็ได้ ก็มีโอกาสที่ เรา จะต้องมีการหมุนเวียนเงิน เพราะฉะนั้น รายได้ไม่ขาด แต่รายจ่ายก็จะจ่ายกับครอบครัวจากกับลูกกับบริวารได้ อันนี้คือเด่นๆเลยของคนลัคนาราศีมังกร ต่อไปนะคะ คนลัคนาราศีกุมค่ะ คนกุมนี้อังคารกุมลักเลย อังคารเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ เป็นดาวเจ้าเรือน กัมมะ กัมมะสหัชชะเข้ามากุมลัคนา เจอดาวพุธเจอดาวราหู จะเป็นอย่างไร คนกุมเนี่ยนะคะมันเหมือนพลังงานล้นเหลือนะคะเพราะว่าดาวพลังงาน มันมากลุ่มลักอยู่มาทับลักอยู่เจอดาวพุธธาตุลมด้วยที่เป็นเกษตรในเรือนตัวเอง มันเหมือนมีแรงขับเคลื่อนมีแรงผลักดันมีแรงกระตุ้นให้จะทำนู่นทำนี่ตลอดเวลานะคะ แต่ว่ามันก็จะมีความขัดแย้งมีความท้าทายอะไรบางอย่างในตัวเอง อ่าแต่ให้ลุยงานเต็มที่ไม่ต้องไปคิดถึงปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะปัญหามาเราแก้ปัญหามาเราแก้ อย่างเงี้ย คุณก็จะประสบความสำเร็จและใช้ชีวิต ให้เจริญมีความก้าวหน้ามีการพัฒนาในตัวเองได้ อย่างแน่นอนคนลัคนาราศีกุมดูแลรักษาเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยนะคะอันนี้คือคนลัคนาราศีกุม และก็การทำอะไรการ <coughs> การทำอะไรการใช้รถใช้ถนนอะไรคุณก็ต้องมีความระมัดระวัง การ เขาเรียกว่าการดำเนินชีวิต การเดินการเหินการทำอะไรก็แล้วแต่ จะต้องระวังนะคะ การหกล้มการอะไรอย่างเงี้ย คุณจะต้อง ไม่ประมาท เพราะคุณมีแนวโน้มที่จะทำอะไรเร็วนะคะทำอะไรรวดเร็วได้ ถ้าเราช้าลงเราจะปลอดภัย เอาอย่างนี้ก็แล้วกันอันนี้คือคนกุม ต่อไปนะคะคนมีน คนลัคนาราศีมีนดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะกระดุมพระไปอยู่ในเรือนวินาศ แน่นอนค่ะคนมีนเนี่ยจะมีความกุ้ม กุ้มใจ ในเรื่องการใช้เงิน เพราะเงินรู้สึกจะออกเยอะนะคะ แต่เป็นช่วงที่คุณแก้ไขปัญหานั่นเองนะคะแก้ไขปัญหาที่มีเบื้องหลังของคุณเนี่ยนะคะ อ่าแล้วก็เป็นช่วงที่ถ้างานของคุณเป็นงานที่แก้ไขปัญหาอยู่แล้ว อ่าไม่ได้เป็นงานที่ อยู่ออกหน้าออกตาเป็นงานที่คุณจะต้อง แก้ไขแก้ไขปัญหาภายในเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะทำอะไรได้สำเร็จในช่วงนี้ ได้โชคได้ลาภจากทางไกลจากทางต่างประเทศได้ด้วยนะคะอันนี้คือคนลัคนาราศีมีนจะเด่นในเรื่องแก้ไขปัญหางาน จะเด่นในเรื่องทางไกล และเด่นในเรื่องการใช้จ่ายเงินเยอะนะคะอันนี้ต้องระวัง ให้มีสติรอบคอบอย่ามัวแต่วิตกกังวลคิดมากเพราะคุณเจอดาวเสาร์กลุ่ม ให้คุณ ใช้สติ มีอะไรเข้ามาให้แก้ไขก่อน แต่ให้รอบคอบนะคะอย่าไปกังวลแบบทุกเรื่องทุกราว ให้เอาปัญหาที่ เฉพาะหน้าก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆแก้ไขไปทีละ step step ไป แล้วคุณก็จะผ่านช่วงนี้ไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะอันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางก็หวังว่าเป็นประโยชน์ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ